เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับมาอยู่ในเกมเมจิก้าของเราที่กูเคยสู้กับไอพีไว้นะแต่ว่าวันนี้นี่พูดตรงๆเลยนะพีในฐานะที่เราเคยประลองเกมนี้กันมาแล้วเนี่ยเราควรจะทำการบทขยี้เบเกตเพื่อทำการลบล้างการลูบคมของเราออกไปนะคิดว่าไงวะ
วะ ก็ดีนะ
แบบเป็นการร่วมมืออย่างแท้จริงเลยลุมแบบบทขยี้ไปเลยไงให้แบบเลิก cast เกมของเราไปเลยประมาณนั้นนะ
<laughs>
ชอบนะ
ชอบเหรอ
ใช่ชอบมากเลย
<laughs> น่าเกลียดที่หายเลยพูดเหี้ยอะไรไม่รู้มึงเป็นคนที่น่าเกลียดมากเลยแต่ว่าวันนี้นี่กูอุตส่าห์ขี้โกงไงรู้ป่ะฮะกูอุตส่าห์ไปซื้อตัวละครมาเลยนะ
ยังไงวะ เฮ้ย
ดูเขาถือปืน
กูกดเติมซื้อตัวละครมาเลยกูสามารถยิงปืนได้เลยไม่ต้องใช้เวทมนต์ด้วยกูซื้อแพ็กเวียดนามมา <laughs> สงครามเวียดนามโอเคมาได้เวลาแล้วไปเกตกดไปเลยโอเคตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยลืมหมดแล้วเล่นยังไงวะโอ้ผสมเวทมั่วเลยกูไอ้นี่พีใช่ไหมตัวล่างอ่ะ
โอ้
ไอพีป่ะเฮ้ยพี่มึงอยากรู้ว่ากูมีเวทมนต์อะไรเว้ย
ใช่
นี่ไอ้เหี้ย 5.56 มม ไงเหี้ยโง่
โห
ตาย อะไรทำอะไร
เอ้ยโดนลุมโดนลุม
อ้าวเหี้ยแม่เหี้ยนี่หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง ถ้าเกิดว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ใช้ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะวอลเดอมอร์วอลเดอมอร์หรือว่าฮะวอลเดอมอร์กับวอลเดอมอร์วอลเดอมอร์กับวอลเดอมอร์หรือว่า เหี้ยอะไร
ไม่มีอะไรอีกแล้วไปก่อน
ได้ใจมากเฮ้ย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 ทีมเดียวกันไหมเหรอ ทีมเดียวกันไหมเหรอ ฮะกูบอกว่าทีมเดียวกันไอ้เหี้ยโง่นี่
น่ารำคาญจังวะ
นี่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 ตอดเกราะตอดเกราะ ไอ้เหี้ยนี่จะรอบหลังกูจะรอบหลังหารกูจะรอบหลังหารกู นี่นี่นี่
ไปแกอะไรนะกัน
ทำไม่ได้ทำไม่ได้เขาแข็งแกร่งเกินไป
ไอ้ยา
ไอ้ต้น
แล้วทำไมลุมกูอ่ะต้องเป็นเบเกตดิ
ก็มึงโกงอ่ะไปเกตยา
แล้วเดี๋ยวเบเกตก็จะฆ่ามึงอ่ะเบเกตฆ่าเลยฆ่ามัน
ไปเกต
แข็งแข็งแข็งเลย
เอาอะไรรับละ13,000เลยอ่ะ damage อ่ะเบเกตพี่ว่าเราลุมกันลูบคมดีกว่าไหม อ่ะ
เออ
พี่ว่ามันง่ายกว่าเยอะเลยน้องการลูบคมคนอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไล่ดูมันไล่เวทไฟไปแล้ว มันสะดวกจริงๆเลยปืนกระบอกนี้สะดวกมากสะดวกจริงๆเอ้ย
มีเหมือนกันมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เอ้ย มันเอาปืนบอกยิง อเมริกาไอ้เหี้ยโง่อเมริกาอเมริกาอเมริกา ไอ้เหี้ยได้ยิงฟรีเลยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยยิงปืนกดยิงกดอะไรวะบูมบูม
กดชิปกดชิป กดชิปแล้วกดคลิกซ้าย
ขอปืนเลย ขอปืน
ไม่ให้ครับ
เก่งเลยครับเป็นเก่งเลย
นี่เตะพัน damage
What the fuck
มึงเจอสุดยอดเวทมนต์เวทีโอ
กดยังไงอะสอนหน่อยพี่บูมครับ
โอ้ก็แค่กดดีค้างและชาร์จกันนั่นเอง แบบเนี้ย ฮึบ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 จุกจุก
ไม่ไม่
ไอ้ บีมันจะยิงเราบี แล้วมายิงกูทำเหี้ยอะไรไม่รู้มัน ไปเกตเดินช้ามากเวทหนาแน่นมาก
เวทนานนั่น วาย เวทนี้ ปืนปืน
เฮ้ยแอบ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 
ปืน ปืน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 
เฮ้ย
ปืนปืนเออพี่ไล่เลยจะตาย
โอ้ยทำไมฮิวไม่ได้ไอ้คนเหี้ยอะไรสัตว์เอ้ย ไปไหนวะ ไอพี่เงียบทำไมอ่ะฮัลโหลพี่
ไม่สนุกเลย
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
เยอะ น้ำแข็งเล็กต้น
ช็อตกูระเบิดเลยและนี่คือเวทที่รุนแรงที่สุดของฉัน Power เฮ้ย อเมริกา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 ไอ้เหี้ยนี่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 
อเมริกา
โอ้โอ้
พี่ยิงเขายิงเขายิงเขา
ไม่
ไอ้เหี้ยมึงอะไรยิงมึงอะไรยิงมึงอะไรเหี้ยโง่
ยังโง่ยังโง่ยังโง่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 ทุกคน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงโอ้โอ้โอ้เขาเรียกว่า healing healing heal
ก็อะไรกันเชียววะ
อเมริกา อเมริกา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 
โดน
อเมริกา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  อเมริกาอเมริกาเวียดนามอเมริกา
โอ้ยร้อนร้อน
โอ้ยมึงดูดิใน Nitro Beam การต้านพลังของจักรวาล Nitro Beam ย่า Nitro Beam แล้วทำไมกูตายด้วยอ่ะทำไมกูถึงตายด้วยฮัลโหล
เฮ้ย ดับน้ำแข็ง
โอ้ย
อุ้ย
ไปทำไงอ่ะ
ดับน้ำแข็ง QR QR แล้วชิปคลิกซ้าย
QR QR แล้วชิปคลิกซ้าย โอ้
ดับน้ำแข็ง
เฮ้ยอะไร
นี่เป็นแยก ผลสั่นสะเทือน
ระยะนี้
กูลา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 
เกือบโดน
เพลงดาบมนุษย์ยู ไอ้กูชอบจังเลยว่ะเนี่ยเฮ้ยเรามาเล่นกันแต่ผลน้ำแข็งกันดีกว่ามา น้ำแข็งเว้ย เอาขี้ยี่ไง
พี่พีเขาไปฟังเขายังยิงอยู่
เฮ้ยน้ำแข็งนี่ไงเจโรบีม ไอ้เหี้ยตัวผองแล้วระเบิดนี่โคตรเหี้ย ดาบสายฟ้า
กำแพงลม 7 ชั้น
ผู้พิฆาตความมืดทั้งมวลจงออกมา เอ็กซ์เลียนเบล เล่มโคตรใหญ่ มึงเห็นดาบป่ะโคตรเหี้ยเลย
โคตรใหญ่เลย
ดาบแห่งแสงผู้พิฆาตความมืดทั้งมวลจงออกมาเอ็กซ์เลียนเบล
2,000 damage ทีเดียวตาย
เอ็กซ์เลียนเบลด นี่เฮ้ย เอ็กซ์เลียนเบลด เอ็กซ์เลียนเบลด
เอ็กซิลี่
สับเหี้ยเนี่ย
ดาวหักเลยดาวหักเลย
เด็ดไปไง
เฮ้ยพี่บุ๋มขอลอง spell หนึ่ง
จะเป็นอะไร
เนี่ยได้ spell นี้มา
อะไร
เปีย
เฮ้ยโห
หวาดกลัว
เฮ้ยเหี้ยดิเหี้ยดิ
หวาดกลัวหวาดกลัว
พี่ช่วยที พี่ช่วยที
ไม่ช่วยใครนั่นนะ
จงหวาดกลัว
เหี้ยละแย่ละ โอ้โหโอ้ ยซุปเปอร์ไซยาโบเล่ ทำไงอะกูเป็นอมตะเอ้า
ไอ้ดาบนี้ฆ่าตาย
เออ วิ่งหลบ นี่ ไม่จริงไม่จริงนี่มาอีกทีนึง
โอ้ยไป
นี่
มึงฟันใครของมึงอะมึงจะตะโกนทำเหี้ยอะไรเล่า บัง บังอยู่ที่กล่องสมบัติ
เฮ้ยดาบเปลวเพลิงเอาโอ้ยเฮ้ย ดูดูดูดิดูขอร้องดูที
ไป
ดูที
โอ้
ไปเกดูนี่
ฮะไหน
โอ้โอ้ นี่
อันนี้ต่างหาก
เล่มใหญ่มาก
โอ้ไปมาตาละ
เมเทโอตกใส่หัว เป็น อะไรกันกูรู้วิธีการแก้ทางแล้ว
ฮะ
โอ้
อุ้ย
ไอเขารู้แล้วเขารู้ดีเขารู้ EF ไอเขารู้ ED แล้วเขารู้ท่าหินแล้ว
ไม่มีวันตาย
แต่พี่รู้หรือไม่ท่าหินน่ะมันกันไฟไม่ได้
เป็นอมตะ
มันกันไฟไม่ได้
เอากันไฟ ไม่ได้เหรอมันกันไฟไม่ได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยกูรู้ละรู้อีเป็นอมตะแล้วมึงก็ดูมึงลองลุมฆ่ากูดิ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไปไม่ได้นะนี่แล้วก็ท่านี้
เอออยู่ในเกาะนั้นน่ะมันหิวไม่ได้
อ๋อหิวอะไรหิวอะไรตอนเนี้ยหิน หิน
แต่ว่าพอสักที
สามกูไม่ตายนะถ้าเข้ากับกูไม่ตายนะ ไอ้อะไรวะ
มึงยังไม่ทันได้พูดจบเลย โอเคพี่ติ้นเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกมเมจิก้าของเรานั้นเรียกได้ว่าวันนี้นี่พี่พีนี่น่าสงสารที่สุดเลยนะ
ไหนบอกจะมาฆ่าไปเกตว่ามาฆ่ากูเสียเลย
มึงอะฆ่ากูก่อนไอ้โง่กูบอกแล้วกูแค่ลองปืนแล้วมึงก็บอกเอ๊ะรู้มาดีกว่ามันโกงแล้วทีนี้เป็นไงอะพอรู้แล้วอย่าลองดิอย่าเงียบดิพี่เงียบทำไมอะมึงเงียบทำไมอะทีนี้อะ
เป็นหนุกเลย
พอเป็นผู้ถูกกระทำแล้วไม่สนุกเอ้ยแบบพอกระทำเขาเลยเอ้ มึงแย่แล้วมึงแย่เลย ทีนี้เป็นไงบ้างอะมึงแย่แล้ววีมึงแย่เลย ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามบ่าวบูมมิตี้และเบเกตต้องขอขอบคุณขอบใจขอบคุณทั้งกินนะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย